ล่างเห็นไหมเราใส่ตรงล่าง มาร์กอยู่นอกใช่ไหมเวลาใส่ทุกครั้งต้องดูให้เรียบร้อย ไม่ใช่นึกอยากใส่ก็ใส่ น้ำมันมา ทำเครื่องอย่าขี้เหนียวน้ำมัน ถ้าคุณขี้เหนียวน้ำมันเครื่องไหม้ของลูกค้าคุณ แล้วก็อย่าขี้เหนียวผ้าเช็ดมือเพราะว่าเราทำงานมือเลอะตลอด โอเค อันนี้มันอยู่ครอบนอกค่อยใส่ก็ได้ แต่อะไรแต่เราจะหมุนไม่งั้นเราหมุนไม่ได้ ใส่ มันกินเกลียวได้เลย ใช้กันจนพังเลย ก็เติมเครื่องมา เพื่อการกุศลเก็บเงินซื้อของ
อันนี้เขาบริจาคใช่ไหมเครื่องพวกนี้อาจารย์ว่าซื้อครับ
คุรุภัณฑ์ แต่พอเราพูดถึงคุรุภัณฑ์มันเรื่องมันยาวเรื่องมันยาวคืออะไรต้องขอโน่นขอนี่ เอากรอกแกลกมา แล้วก็คิวกันเพราะว่าเงินมันไม่ใช่มีแค่เราคนเดียว เงินมันต้อง
ผมไปเรียนเชื่อมวันนั้นเขาได้เครื่องตัดเลเซอร์มา13 ล้านอาจารย์นะ
ไม่ใช่มันแล้วแต่ว่า ลูกเมียหลวงหรือลูกเมียน้อย โอเคนี่คือ TDC มาร์กนี้ตรงเห็นไหม ตอนนี้คือเราเลื่อน TDC คือ TDC เนี่ย ถูกล็อกสเปคไปแล้ว คุณจะเพี้ยนนิดเดียวเนี่ยมันก็ไปเปลี่ยนที่ตรงอื่นได้สุดท้ายก็มาล็อกสเปคอยู่ดีโอเคไหมแต่ถ้าแบบนี้มันตรงไหม ไม่ตรงดังนั้นเอาให้ตรงที่สุดแม้แต่ต่างแค่องศาเดียวก็ยังถูกไหม ก็ยังถูกทีนี้ครูเล็ง โอเคได้ ทีนี้ใส่ลูกเบี้ยวเลย ลูกเบี้ยวมา วางลงไปเลยลูกเบี้ยววางลงไปเลย ใส่เลยลูกเบี้ยวใส่เลย ใส่ไปเลยไม่ต้องไปกลัวมันให้มันแบนลงไปใส่ไปเลยมันแปลกก็ได้แล้วเพราะตอนนี้เรายังไม่ได้เอาประกับมา ประกับมา
ดูไปก่อน
ใส่เลยครับใส่ประกับเลยใส่น็อตร้อยเลยครับ เอาช่วยทำมาหากินหน่อยเด้อหมุนมือ ใส่ประกับหมุนมือเลยช่วยกันเลยช่วยกันเลย
เรียนทางไหนใช่ไหม ไหน ไอ้นี่
ครับ หม้อมันนี้ไม่ต้อง พี่แบงค์หยิบมายังไงเมื่อกี้ อันนี้อยู่ฝั่งโน้นใช่ไหม
ครับ อันนี้ E ของไอเซียของนี้ครับอันนี้ของ E อยู่ไฟนี่ครับ
อ๋อ อีตรงนั้นแล้ว ใส่ไป น็อตมันไม่มีตัวหนึ่งเหรอ น็อตมันไม่
ไม่เป็นไร ใช่ไหม เอาตัวแดนเซอร์มาตีอีกลัน ตัวแดนโซ่ ตัวแดนโซ่ที่หัว ใช่
มันว่ามาเจอ
มีไหม
น็อตมันอยู่ไหน
ในนั้นเนี่ยอยู่ไหนน็อตยาว
นี่เรายิงแล้วเราพิซซ่านะ
ไม่ใช่น็อตข้างนอก
นี่มันจะยาวประมาณนี้ครับ อันนี้ของผมครับยิ้มก่อนก็ได้จ้ะ
นี่คือชีวิตเลย
ตัวนี้เหรอ ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใช่เหรอ
ลองเลยก่อนนะครับ แต่ผมว่าน่าจะใช่ครับ น่าจะใช่อาจารย์ ก็เบอร์14ผมถอดมาพี่ครับ เออไม่ใช่14 17
น็อตเนี่ย
เนี่ย
โอเคก็จะเป็นแบบนี้ ล็อกท้องยัง ล็อกเลย
ยังไม่ล็อก
ปัจจัยมา เบอร์อะไรเบอร์ 10
เบอร์10ครับ
ไม่ปอนไม่
อาจารย์พวงนี้เราใส่ทีหลังได้ใช่ไหมเนี่ย
ได้
โอเค
เอาหมุนลงเลยเอาตัวทีเบอร์10ไม่มีอ่ะ ลูกบล็อกเบอร์10ไหม บล็อกเบอร์10มีไหม
มี
นี่
เอาบล็อกเบอร์10มา
มี
เอาด้ามขันต่อทีมา มาบล็อกเบอร์ 10ใช่ไหม
ด้ามจี อันนั้น12 อ่ะ
ทีสไลด์มา ตัวนั้นก็ได้ อ่ะ อันนี้คือให้หน้าสัมผัสของตัวน็อตเนี่ยไปแอบกับพวกนี้ก่อน ไปแอบกับพวกประกับก่อน ตอนนี้ยังไม่มีการรัดนะแต่พอเรารัดเราก็เข้ารัด นู้นเลย ให้มันแบนลงไปก่อน เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่มี แรงอัด ลงไป แล้วก็เวลาลงก็ลงให้เท่ากัน
อันนี้คือเรากันแบนจนมือใช่ไหมอาจารย์
เพราะว่าอันนี้แบนยังไม่แบนจนมือนะมันแบนจนประกับ ถ้าแบนจนมือมันจะออกแรง พักมันเสีย
อันนี้กูแข็งเหรอ
ไอ้นั่นตกของเกลียวแล้ว
อืม
ไอ้ที่หมุนวันก่อนที่ว่าเมื่อวานที่บอกว่าแข็ง
นี่คือให้เราชน
อืม
มันยังไม่แก้ที
เหรอ
เพราะมันยังเริ่มได้
ไม่เป็นไร
โอเคนี่คือแบนจนประกับแต่ยังไม่มีการรัด ทีนี้พอเรารัดตัวที่หนึ่งหนึ่ง รัดตัวที่สอง สองเราทำไปพร้อมกันเลย พอรัดตัวถัดมา อันนั้นชนแล้วถ้าชนแล้วออกแรงก็พอ
นี่คือแบนจนมือใช่ไหมอาจารย์
ใช่ชนมือแล้วนี่คือชนมือแล้วพอเริ่มรัด ที่เขาบอก2 นิวตันน่ะนะ อันนี้คือเราวิ่งรอบทีเดียวนึกออกไหม อันนี้ฝืด นี่เห็นไหมเขามันเริ่มลงแล้ว นี่คือ step ที่หนึ่ง มันเริ่มไปชนแล้ว แต่ให้มันชนอีกทีเพราะว่าความเข้ามันไม่เข้าอยู่ นึกออกไหมความไม่เข้า นี่ชนมือแล้ว ชนละ ชน ชน ทีนี้ recheck ให้ชนใหม่ recheck ตอนนี้คือเรา recheck ชน recheck ประกับเป็นไหมประกับยังเริ่มอยู่นี่คือ recheck ชนเพราะ2นั้นนั่นก็คือพาไปที่ชน26พาไปที่ชน ใกล้ๆยองอ่ะนะ
ศรีราชาเหรอ
ใช่ใกล้ใกล้ระยองชน หาไปที่ชน
เย็ดเลิก ไอ้เย็ดเลิก
ไม่รู้อยู่ไหนแล้วชน
มันเปิดยัง
โอเคนี่คือชนมือแล้วจาก2ไป6แล้ว นะครับทีนี้เราจะไปที่8ใช่ไหม8ไหม
เก้า
เก้า
9 8กับ9ตอนนี้คือชนแล้วนะครับทีนี้เราจะไปที่8กับ9แล้วเรา recheck ชนอีกที นะครับเพื่อที่จะเรากวดแล้วเพราะว่าเราจะเริ่มกวดแล้ว ตอนนี้ก็คือเรา recheck ที่6นี่เรา recheck 6นะครับ เรา recheck 6เรา recheck 6นี้ก็คือเราลงเป็นคู่เลยใช่ไหม เราลงเป็นคู่เลยไถลงเป็นคู่เลย รู้สึกว่าเกียร์จะเริ่มไม่ค่อยโอเค เรา recheck นี่คือ recheck 6ครูเพิ่มน้ำหนักแล้วเห็นไหม นี่คือ recheck 6เห็นไหมเมื่อกี้ มันเข้าไป ประมาณแบบนี้เห็นไหม นะ recheck 6ตอนนี้ recheck ทีนี้เต็มหน้าแล้ว หน้าแบนเต็มหน้าแล้วพอเต็มหน้าเสร็จแล้วทีนี้ครูก็จะเริ่มที่8องศา เริ่มทีนี้น้ำหนักเนี่ยมันเข้าไปนิดเดียวก็ได้น้ำหนักแล้วเพราะว่ามันบีบมันบีบแล้ว ทีนี้ครูจะเริ่มที่8แขน ทำน้ำหนักไม่ได้นะครับ เพราะว่าน้ำหนักปอนแค่อันนี้เกลียวมันจะเสีย เอาแค่นี้พอไม่เป็นเครื่องเล่น ไม่ใช่เกลียวเสียเลยน็อตยาว ตัวนี้น็อตยาว มีปัญหาเพราะว่าทั้งลำมันกินตรงได้อยู่ กูสั่งน็อตมาไว้กับพวกนี้ นะมันแบนแล้วนะแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่น็อตมันเพราะน็อตมันจะมีร่ม เช็คน้ำหนักให้เท่าเพื่อนนะ เสียไปตัวหนึ่งไม่ได้เสียทั้งลำโอเคไหมแค่ตัวเดียวไม่มีปัญหา โอเคประมาณ8 9โอเค recheck ใหม่อีกรอบเป็นการตรวจสอบว่าน้ำหนักเท่าเดิมไหม โอเค น้ำหนักได้ โอเค แค่ recheck ว่ามันตึงมือไหมนะ แต่ถ้าเรามีประแจปอนด์ดีแต่ถ้าเราไม่มีประแจปอนด์เราก็เทียบค่าด้วยมือแต่เราต้องทำน้ำหนักให้ได้ว่าเฮ้ยนี่คือ น้ำหนักของมัน เห็นไหมครูทำรางคู่เลยเห็นไหม ลงรางคู่ โอเคเสร็จเรียบร้อย โทษ ดูเปรียบ อย่าบอกว่าใส่ผิด
ถูกต้องครับอันนี้ไอเสียครับอันนี้ของไอครับ
อ๋อนี่มันมี
ใช่ครับ
รูนี้คือรูจานจ่าย เอามาต่อ อิสระ ทีนี้เราจะประกอบ timing นะครับอ้าวแล้วเราจะประกอบ timing ไง เอาตัวนี้ไปไว้ตรงนั้น อันนี้ไม่เอา เปิดพื้นที่ทำงาน เพราะว่าเดี๋ยวจะเหยียบ ทีนี้เราจะมา ใส่ timing แล้วนะครับ เอาชุดเฟืองมา ประแจตัวนี้เดี๋ยวเท่าไหร่9 21ประแจปากซ้าย
ล็อกอันนี้
เอาใส่เข้าไปในชุดเฟืองของมัน ชุดเฟืองไทมิ่ง ใส่เข้าไป ทีนี้เราดูที่คู่มือซ่อมนะครับ คู่มือซ่อม เราดูซิองศาได้ไหม องศามัน